สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Beauty Star บางครั้งนะคะรอยแผลเป็นนูนอาจทำให้สาวๆหลายคนขาดความมั่นใจกันไปเลยทีเดียวไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นและเสื้อแขนสั้นกันเลยค่ะแต่วันนี้นะคะกุ้งกิ้งมั่นใจได้เลยค่ะว่าสาวๆหลายคนเนี่ยกล้าหยิบกางเกงขาสั้นและเสื้อแขนสั้นมาใส่กันแน่นอนค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและท่านนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษารอยแผลเป็นนูนค่ะแพทย์หญิงสุทธินันท์วิชยานรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะคุณหมอค่ะคืออยากจะถามว่ารอยแผลเป็นนูนเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ
ก็แผลเป็นนูนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผลเป็นที่เกิดจากพวกการผ่าตัดเย็บแผลนะคะ การสมานแผลที่แบบจะไม่พอดีกันนะคะ เกิดจากอุบัติเหตุอย่างนี้ก็ได้ ลักษณะมันก็จะเป็นแผลที่นูนขึ้นมาจากแผลเดิมนะคะ แต่ว่าไม่จะไม่ขยายกว้างขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอาการคัน ถ้าเป็นกลุ่มพวกนั้นจะเป็นพวกกลุ่มของเขาเรียกคีลอยด์แผลเป็นนูนแบบคีลอยด์ถ้าเป็นแผลเป็นนูนธรรมดาก็ช่วงแรกๆอาจจะเป็นสีแดงๆชมพูๆเรื่อยๆนูนๆขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นอาจจะทิ้งเป็นรอยดำ
ค่ะแล้วมีตัวอย่างแบบว่ารอยรอยแผลเป็นจากอะไรบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่แผลเป็นนูนก็จริงๆแล้วว่าส่วนใหญ่จะเป็นได้จากทุกอย่างเลยคืออุบัติเหตุของมีคมบาด
ค่ะ อืม
หรือว่าผ่าตัดเย็บใช่ผ่าผ่าตัดเย็บแผลอย่างเงี้ยหลังคลอด
มีดบาด ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าผ่าส่วนใหญ่จะเป็นแผลผ่าตัดอ่ะเออหรือว่าแผลเป็นพวกน้ำร้อนลวกอย่างงี้ก็ได้นูนแต่ว่ามันจะเป็นเป็นแผลเป็นนูนได้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋ออ่ะแล้วถ้าอย่างนี้รอยแผลเป็นคีลอยด์อะค่ะเกิดจากอะไรอะคะแล้วแบบเกิดจากบริเวณช่วงไหนอะคะ
ก็จริงๆแล้วแผลคีลอยด์เนี่ยค่ะสาเหตุจริงๆแล้วยังไม่มีใครทราบแต่ว่าคือส่วนใหญ่จะเป็นกรรมพันธุ์เช่นอาจจะมีคนในบ้านเป็น
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นตั้งแต่มีบริเวณไหนที่เจอบ่อยเช่นตรงแขนเวลาเราปลูกฝีปลูกวัคซีนตอนเด็กๆอย่างนี้หรือว่าเวลาเราเจาะหูนะคะขึ้นมาเป็นตุ่มนูนๆหลังเจาะหูนะคะหรือว่าเป็นพวกแผลโดยเฉพาะบริเวณที่มีแรงตึงผิวสูงเช่นบริเวณระหว่างทรวงอกตรงนี้ค่ะเพราะว่าบางทีเป็นสิวธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นบริเวณตรงนี้หลังหรือว่าตรงทรวงอกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคีลอยด์ได้ง่ายเพราะว่าแรงตึงผิวมันสูง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
จะเป็นเฉพาะส่วนบริเวณที่แบบว่าต
ใช่มันตึงๆอะหัวไหล่เวลานะฉีดวัคซีนหรือว่าตรงนี้แต่ว่าตรงเจาะหูเป็นอาจจะเป็นที่ยกเว้นนิดนึงอะค่ะเป็นที่ที่อาจจะไม่มันแปลกนิดนึงค่ะ
ึงๆอ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีการรักษาอะค่ะมันเป็นอย่างไรอะคะ
ก็มีเอ่อและขึ้นอยู่กับเป็นแบบไหนถ้าเป็นแผลเป็นแบบนูนนะคะก็จะเป็นการใช้พวกกลุ่มอาจจะมีการฉีดยานะคะหรือว่าใช้การผ่าตัดทำให้ตกแต่งแผลให้สวยงามขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นแผลเป็นคีลอยด์เนี่ยทางที่ราชเทวีเราก็มีเทคนิคใหม่ชื่อเป็น
ค่ะ
scarless Technique นะคะซึ่งเป็นการใช้ สารเป็นยานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอ่อเราจะฝานฝานแผลแผลคีลอยด์ออกก่อนให้เรียบแล้วก็ใส่น้ำยาเนี้ยลงไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้หยุดเซลล์ของคีลอยด์มันจะหยุดการแบ่งตัวขึ้นนะคะ
โอ้โห สำหรับสาวๆที่กำลังประสบปัญหากับรอยแผลเป็นนูนแบบนี้นะคะ ก็มั่นใจได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแพทย์หญิงสุทธินันท์วิชยานรัตน์ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ